กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
เอาละค่ะช่วงนี้สัญญาณจากอัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะวันนี้อาจารย์บอกจะคุยกันเรื่องการจับกุมและสอบสวนผู้ต้องหานะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณสุนนท์ครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องสดสดร้อนร้อน
เชิญค่ะ
นี่เมื่อคืนมีการจับกุม พระกับจับกุม
หมอบี
หมอบีนะครับ
ค่ะ
ก็มีคนถามผมเหมือนกันผมก็เขาถามว่าจับทำไมไปจับตอนดึกดึกตีสองตีสามอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหตุผลเขานะครับแต่โดยปกติการจับผู้ร้ายดุเนี่ยเขาจะจับตอนกลางคืนกฎหมายเขียนไว้นะ
ค่ะ ค่ะ
การจับผู้ร้ายดุเนี่ยจับตอนกลางคืนเพราะว่าเป็นการป้องกันภัยอันตรายที่จะเกิดแก่เจ้าพนักงานแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันทีนี้เอาละมันก็ต้องมีเหตุผลนะจับเช้าได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งผมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับดุลพินิจเขาแต่ปัญหาที่มันเกิดปัญหาขึ้นห่วงอย่างนี้ครับห่วงตำรวจตรงไหนล่ะห่วงตำรวจและสิทธิของผู้ถูกจับนะครับผู้ถูกจับจะถูกสอบสวนเนี่ยแล้วไม่ดีเลยที่หนังสือพิมพ์หรือข่าวสารบอกสอบกันทั้งครึ่งคืน
ค่ะ
จนรับจนมีอะไรไอ้อย่างนี้นะครับมันผมอยากจะฝากถึง เพื่อนตำรวจเพื่อนพนักงานสอบสวนนะระมัดระวังนิดหนึ่งมันจะกลายเป็นเรื่องของการอุ้มทรมาน
ค่ะ
ไอ้การทรมานเนี่ยไม่ใช่ว่า เอาไปทรมานเนี่ยแต่การทรมานโดยการสอบสวนสอบทั้งคืนเนี่ยต้องระมัดระวังเราเคยเจอเรื่องนั้นมาหนึ่งเรื่องลุงเปียกใช่ไหมสอบทั้งคืนถอดเสื้อเปิดห้องแอร์นั่นคือทรมานนะแล้วคนที่สอบนะตำรวจจะโดน
ค่ะ อืม
คือการอุ้มทรมานเราป้องกัน สิ่งที่จะเกิดแก่เจ้าพนักงานนะครับไม่ใช่ช่วยผู้ต้องหาอย่างเดียวอันนี้เราก็ฝากถึงกองปราบฝากถึงตำรวจทุกท่านทุกนายระมัดระวังนะจับก็ต้องดูกลางคืนนะผมไม่ติดใจนะครับแต่ถามว่าทำไมไม่จับกลางวันจับพระก็ได้จับกลางวันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่การสอบสวนเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยครับเพราะคำให้การเขาจะฟังไม่ได้และตำรวจผู้จับเนี่ยจะเกิดปัญหาเดือดร้อนครับ
ค่ะ
ฝากไว้แค่นี้นะครับ
ค่ะวันนี้ท่านแรกเนี่ยก็สอบถามเรื่องเดียวกับที่อาจารย์พูดนะคะคุณเทพพนมนะคะบอกว่า ตกลงว่าหลังจากที่จับหลวงพ่ออลงกตไปแล้วเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาตั้งข้อหาอะไรบ้างเหรอคะอาจารย์
ยังไม่ทราบเลยครับว่ายังไม่ได้เปิดเผยแต่อย่างเรื่องรับบริจาคที่ไม่ตรงปกอะไรเนี่ยมันจะกลายเป็นหลอกลวงแต่นี้เขาสอบเรื่องเส้นทางทางการเงินเรื่องการใช้ชื่อคนอื่นนะครับเอาล่ะเป็นการใช้ชื่อคนอื่นก็รอดูตำรวจแถลงอีกนิดนึงก็นี้ไม่อยากไปก้าวล่วงเขาครับ
ค่ะ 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 ส่วนอีกท่านหนึ่งก็ต่อเนื่องเหมือนกันนะก็คือคุณอนบค่ะคุณอนบบอกว่า เหตุการณ์ในแวดวงพระสงฆ์ในวัดบ้านเราเนี่ยช่วงนี้มากันต่อเนื่องเขาก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่าตกลงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสำนักงานพระพุทธศาสนาไว้ทำเพื่ออะไรคะอาจารย์
ก็นี่แหละครับไว้บริหารจัดการวัดไว้ดูแลการควบคุมวินัยสงฆ์ก็ดูกันแต่ว่า อย่างว่าสำนักงานนี้อาจจะมีคนไม่มากและดูแลไม่ทั่วถึง
ค่ะ
ก็เป็นไปได้หรืออาจจะปล่อยปละละเลยตามสมควรก็ได้ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์คะสำนักงานพระพุทธศาสนานี้เขาเป็นราชการไหมคะ
ส่วนราชการครับขึ้นอยู่กับกรมศาสนาครับอยู่ทุกจังหวัดมีครบทุกจังหวัดครับ
อ๋อ เป็นราชการ ค่ะ มีทุกจังหวัดด้วยนะคะอ๋อค่ะ
ครับ
ส่วนคุณนิตยานะคะคุณนิตยาจดทะเบียนสมรสกับสามีแล้วก็สามีก็เอารถของครอบครัว ไปจำนำซึ่งชื่อผู้ครอบครองรถเนี่ยเป็นชื่อสามีคือเงินเนี่ยเขาบอกว่าสามีก็เอาไปลงทุนกับเพื่อนทำธุรกิจแต่ไม่เคยบอกให้ที่บ้านรับรู้เลยจนกระทั่งมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้ถึงได้ทราบคร่าวๆนะคะว่าเอารถไปจำนำแล้วก็ไม่ยอมเอาเงินไปคืนเขานะคะก็เลยสอบถามมาว่า
ครับ
ความแบบไม่ลงรอยกันเรื่อง ทำอะไรไม่ยอมบอกแบบนี้แล้วทำให้เกิดความเสียหายมาถึงครอบครัวเนี่ยเป็นสาเหตุในการฟ้องหย่าสามีได้ไหมคะอาจารย์
ครับ ยังไม่ถึงขนาดนะครับยังไม่ถึงกันเพียงแต่ว่ารถยนต์นะถ้าเป็นชื่อถ้าซื้อในระหว่างที่สมรสก็เป็นของภรรยาครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
เอาไปแล้วไม่บอกครอบครัวเนี่ยก็คงไม่ถึงกับเหตุจะฟ้องหย่า ยังไม่ถึงครับ
ค่ะค่ะคุณทองปนได้รับที่ดินมรดกจากคุณพ่อแต่ว่าลักษณะเป็นที่ดินตาบอดนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาบอกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนานๆก็กลับไปดูที่ดินทีหนึ่งปรากฏว่า ทางออกที่เคยใช้ผ่านที่ดินเนี่ยนะคะ อ๋อคือเป็นที่ดินตาบอดแต่ว่าใช้ทางออกผ่านที่ดินคนอื่นได้แต่ว่าล่าสุดไม่สามารถใช้ได้แล้วเนื่องจากว่าเจ้าของที่เนี่ยขายที่บริเวณนั้นให้คนอื่นแล้วเจ้าของใหม่ปิดทางออกหมดเลยค่ะอาจารย์ก็เลยปรึกษาบอกว่าเราจะต้องทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ครับ อ๋อ ก็คงต้องฟ้องขอเปิดทางหรอกครับมันอาจจะเป็นทางภาระจำยอมหรือทางจำเป็นก็ดูอีกทีหนึ่งแต่ประการที่สำคัญถ้าใช้ทางออกนี้มาเกินกว่า10
ค่ะ
ปีมันก็จะเป็นทางโดยอัตโนมัติฟ้องยังไงก็ชนะครับ
ค่ะค่ะคุณสำรวยซื้อรถมา1คันเขาบอกว่าเขาผ่อนมาได้ประมาณสักครึ่งทางนะคะตอนนี้ไปต่อไม่ไหวตัดสินใจเอารถไปคืนไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์ก็ขายทอดตลาดไป ซึ่งเขาบอกวันที่ไปเอารถไปคืนเนี่ยนะคะ ไฟแนนซ์ก็พูดในลักษณะที่ว่าคงไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแต่ล่าสุดจดหมายมาค่ะส่วนต่าง <laughs> พอสมควรทีเดียวก็เลยปรึกษามาว่าวันนั้นเจ้าหน้าที่บอกเราว่าคงไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วมีจดหมายมาแบบนี้เราทำยังไงดีคะอาจารย์
เราไม่ผิดนัดชำระหนี้เลยถูกไหมครับ
ค่ะ
เราไปคืนเลย
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายครับไม่ต้องจ่าย
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเขาฟ้องคดีมาก็โทรมาบอกสวพแล้วจะบอกวิธีการเขียนคำให้การสู้คดีซึ่งมันมีคำพิพากษาฎีกาอยู่แล้วเราบอกเลิกสัญญาได้คุณจะไปขายส่วนต่างไม่เกี่ยวกับเราครับ
ค่ะค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งเพิ่มเติมมาคุณอดิศรนะคะเขาบอกว่าเขาได้ดูคลิปรายการทีวีเมื่อหลายปีก่อนนะคะ หลวงพ่อไปให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงเรื่องการศึกษาตัวเองคือพูดจากปากตัวเองว่าจบมหาวิทยาลัยไปเรียนต่อต่างประเทศอะไรแบบนี้เขาก็เลยสงสัยว่าการที่หลวงพ่อก็พูดประวัติของตัวเองแบบนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
การหลอกลวงประวัติการศึกษาเนี่ยจะถูกดำเนินคดียังไงบ้างเหรอคะอาจารย์
ก็คือตอนนั้นมันอาจจะหลายปีแล้วผมดูแล้วละคลิปอันนั้นเทปอันนั้นผมก็ดูแล้วแต่ครับแต่มันหลายปีแล้วนะครับแต่มันก็การเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จทีนี้แสดงข้อความอันเป็นเท็จตรงนั้นเนี่ยมันเพื่ออะไรต้องดูนิดหนึ่งว่าเพื่ออะไรเพื่อให้คนหลงเชื่อและบริจาคเพิ่มขึ้นไหมถ้าเป็นอย่างนั้นก็เป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนได้นะครับก็จะผมถึงว่าอยากรอดูว่าตำรวจเขาจะสรุปเรื่องอะไรเรื่องเงินเรื่องการบริจาคเรื่องการที่ผมบอกมันก่อนว่าถ้าใบบริจาคมูลนิธิแล้วออกไปใบอนุโมทนาบัตรมันก็ผิดทั้งวัดทั้งมูลนิธินะครับเราก็ต้องดูกันต่อไป
อ๋ออาจารย์ก็ได้ดูค่ะ
ปัญหามันก็คือหลายกรรมวันนี้แต่ที่คนถามผมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะเอาเงินไปไหน
ค่ะ
นะครับเราก็เคยศรัทธาและสวพก็ศรัทธากลุ่มแท็กซี่ก็ศรัทธา
ค่ะ
ช่วยกันเพราะเห็นว่าท่านตั้งใจจะช่วยคนแต่พอวันนี้ออกมาอย่างนี้นี่ผมว่าเพื่อนแท็กซี่พี่น้องเราก็คงเหนื่อยเหมือนกันก็นั่งดูก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมอยากรู้คำตอบอย่างเดียวว่าท่านเอาเงินไปไหน
อืม ค่ะ
ท่านจะสร้างที่ดินซื้อโรงพยาบาลทำโรงพยาบาลก็มันเป็นชิ้นเป็นอันหรือเปล่าแล้วแต่เสียดายหลายอย่างที่คุณสุนันท์เห็นใช่ไหมที่เขาเอามาถ่ายภาพเรื่อง walker เรื่องรถเข็น
ค่ะ
แหมยกให้สวพก็จบเรื่องแล้ว
ค่ะ
เราแจกได้เยอะเลยก็รอดูอีกนิดนะครับรอดูผมตอนนี้ผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์รอจนกว่าตำรวจเขาจะแถลงข่าวว่าสอบสวนแล้วมีข้อหาอะไรบ้างแล้วค่อยมานั่งวิเคราะห์กันอีกครั้งนะครับ
ค่ะอาจารย์คะท่านสุดท้ายที่เพิ่มเติมมาเนี่ยก็บอกว่าคือยังสงสัยประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกมีภรรยาที่ยังไม่ชัดเจนนะคะแต่สิ่งที่เขาอยากจะทราบก็คือว่า ถ้าตำรวจ จับกุมตัวแบบนี้เนี่ยตำรวจมีสิทธิ์ในการขอตรวจ DNA เพื่อพิสูจน์ความจริงหรือเปล่าคะ
ขอตรวจ DNA ตรงนี้ต้องมีปัญหาก่อนมีปัญหาว่า
ค่ะ
มีใครร้องว่าลูกเป็นลูกของเขาคือจะอยู่ปกติเราไปตรวจเขาไม่ได้กับมันต้องมีเหตุเหมือนไฮโซคนหนึ่งที่พาแฟนขับรถแล้วมันเมาอ่ะตำรวจก็ไม่เหตุจะขอตรวจเมื่อคุณไม่ตรวจก็สันนิษฐานไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าจะตรวจ DNA เนี่ยคำถามว่าเด็กร้องขอหรือผู้หญิงร้องขอ
ค่ะ
นะเขากล่าวหาถ้าอย่างนั้นนะตรวจได้แต่อยู่ๆไปตรวจเขา ก็คงจะไม่ได้มั้งครับ
อ๋อค่ะวันนี้เติมมา7คำถามนะคะรวมกับเมื่อวานก็เป็น827คำถามแล้วค่ะอาจารย์
โอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด